ปัจจุบันนะครับประชาชนในประเทศไทยเนี่ยสร้างขยะกว่า 70,000 ตันต่อวัน ในนั้นจะมีขยะตกค้างที่เป็นพลาสติกถึง 2 ล้านตัน ใน 2 ล้านตันเนี่ยจะถูกนำกลับไปรีไซเคิลแค่ 1 ใน 4 เท่านั้นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เหลืออีก 3 ใน 4 ตัวนี้คือวัตถุดิบที่เราจะสามารถเอามาใช้ในการเปลี่ยนจากขยะพลาสติกให้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนได้ จุดเริ่มต้นก็ต้องย้อนไปปี 2557 จากข่าวไฟไหม้บ่อขยะที่แพรกษาจังหวัดสมุทรปราการ เหตุการณ์ในครั้งนี้ 6-7 เดือนก็ยังไม่สามารถดับไฟในกองขยะนี้ได้ เพราะในความเป็นจริงแล้วขยะพลาสติกทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มันก็คือปิโตรเลียม โดยปกติแล้วเราจะมีความชอบในการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆอยู่แล้ว จึงเป็นที่มาของการนำขยะเหล่านี้มาทำงานวิจัย เอาพลาสติกมาย่อยให้มีขนาดเล็กลงให้อุณหภูมิความร้อนแล้วกลั่นออกมาเป็นน้ำมัน ซึ่งก็สามารถทำได้สำเร็จในเบื้องต้น แต่คุณภาพของน้ำมันที่ได้รับเนี่ยยังไม่เป็นที่น่าพอใจจนเราได้มาพบกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ NIA เข้ามาช่วยทำการค้นคว้าวิจัยแล้วก็พัฒนาเครื่องของเรา ซึ่งในปัจจุบันนี้น้ำมันที่เราได้จากขบวนการนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้กับเครื่องยนต์ทั่วๆไปได้แล้วขบวนการที่เราใช้ในการกำจัดขยะพลาสติกและโฟมเราเรียกว่าขบวนการไพโรไลซิสคือการให้อุณหภูมิความร้อนโดยปราศจากออกซิเจนส่วนกากน้ำมันที่เหลือจากขบวนการเราก็เอามาเป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนภายในระบบทำให้ไม่เกิดควันพิษออกสู่ภายนอกซึ่งขบวนการไพโรไลซิสเป็นขบวนการที่หลายๆประเทศยอมรับว่าให้ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยมากที่สุด นอกจากที่เราจะผลิตเครื่องแล้วเรายังมีอีกหนึ่งโครงการคือโครงการขยะแลกน้ำมันเรามีอยู่2พื้นที่ก็คือพื้นที่บ้านกระทมแล้วก็พื้นที่บ้านสวายโครงการนี้เราทำมาประมาณ3ปีแล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือปริมาณขยะพลาสติกในพื้นที่ใช้คำว่าหมดไปเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านรู้ว่าการเก็บขยะสามารถไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้เรียกว่าเป็นโครงการนำร่องของเราเพราะว่าจริงๆแล้วจะเป็นโมเดลต้นแบบที่ลูกค้าสามารถเอาไปปรับใช้ในพื้นที่ต่างๆได้กลุ่มลูกค้าที่เรามองไว้ก็คือหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการกำจัดขยะเป็นหลักเลยเพราะจริงๆปัญหาขยะเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกแต่เรามามองในแง่ของธุรกิจถ้าเราสามารถนำขยะพลาสติกมาสร้างมูลค่าเพิ่มผมคิดว่ามันจะสามารถดำเนินธุรกิจได้ในปัจจุบันและในอนาคต